ตุล
ก็ชื่อจริงพิเชษฐ์โลหะพันธ์ครับ
โอเคครับพี่ตุลอยู่ที่ไหนครับ
อยู่อำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรครับ
ครับผมก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเป็นผู้ประกอบการรถเกี่ยวรถข้าวทำงานประจำอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับทำงานบริษัทผลิตอะไหล่รถยนต์ครับ
แล้ววันนี้ทำไมตัดสินใจซื้อรถเกี่ยวรถข้าวครับ
มันเป็นกับเศรษฐกิจด้วยพี่ ก็เลยอยากลองทำอะไรใหม่ๆครับ ที่แบบไม่ใช่โรงงานอะ
ไม่ใช่โรงงาน
อยาก ใช่
ตัดสินใจนานไหมครับก่อนที่จะซื้อรถเกี่ยวรถข้าว
ก็ อันนี้ก็ระยะหนึ่งครับ <laughs> ก็คือศึกษาดูหลายๆรุ่นครับ
ระยะหนึ่งคือประมาณสักกี่เดือน
ว่ารุ่นไหนแบบดีอะไรประมาณเนี้ยครับ
ครับแล้ววันนี้ทำไมตัดสินใจซื้อรถเกี่ยวข้าวแทมโก้เพราะอะไรครับ
ก็ติดตามเพจของพี่ต้นนะครับดูว่ารถสเปคนี้
ครับ
standard แบบนี้ เห็นแบบ คือรถออกเยอะ
ครับ
ก็เลยอยากลองดูรุ่นเนี้ย
จากเป็นเขาเรียกว่าเป็นพนักงานประจำ
ใช่
พนักงานรายเดือนนะครับวันนี้ผันตัวมาเองเป็นผู้ประกอบการนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็วันนี้ก็ติดตามเพจมา
ใช่
ก็เลยมั่นใจในรถเกี่ยวข้าวของแทมโก้นะครับ
ใช่ครับ
วันนี้ชอบอะไรที่สุดครับในรถเกี่ยวข้าวแทมโก้ครับ
ถ้าถามจริงๆเลยนะอันดับแรกผมชอบ body รถครับทรงรถ
Wow.
ส่งรถ
ใช่ แล้วก็
ชอบ
หลายๆอย่างครับในตัวรถ ระบบกลไกในการนวดข้าวครับ
ครับ
แต่ที่หลักๆก็คือเนี่ย ชอบรูปทรงรถ
รูปทรงใช่ไหมฮะ
ใช่ กัดก็อยู่หมู่12ตำบลท้ายทุ่งนะครับ ถ้าใครหารถเกี่ยวไม่ได้ก็ ติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวเบอร์ก็เดี๋ยวผมจะลง
ไงรถเกี่ยวข้าวแทมโก้นะครับขออำนวยอวยชัยนะครับให้พี่ตุ่นและก็ครอบครัวจงประสบความสำเร็จนะครับในการเป็นผู้ประกอบการรถเกี่ยวรถข้าวนะครับผม
โอเคขอบคุณครับ
ครับผมเร็วแรงรวยคร
ขอบคุณครับ
ับ